สวัสดีครับ แต้มนี้มาดูแม่เล้าพิชิตปุ้มนะครับ มาดูเทคนิคการเล่นปลายกระดาน ทั้งๆที่เราเป็นฝั่งเสียเปรียบ แต่เราสามารถพลิกกลับมาชนะได้นะครับ มาดูครับผมบันทึกวิดีโอย้อนหลังจากการไลฟ์สดที่จบไปแล้วนะครับ ผมเล่นแต้มแม่เล้าเป็นฝั่งหงายนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งอีปุ้ม เดินก่อน จังหวะนี้เขาโดนสองไปก่อน โดนทิ้งสองไปก่อน แล้วเขาก็กินสองคืน อันนี้ไม่ได้เสียเปรียบกันมาก เพราะว่ากินสองทั้งคู่ มาดูจังหวะนี้ครับ อ่า จังหวะนี้นะครับ ผมต้องเดิน ถ้าผมจะเดินไปเฉยๆตัวนี้ เขาก็จะต่อ ผมก็เลยต้องเดินตัวนี้ตัดออกก่อน เพื่อที่จะเดิน สิบสอง ไป สิบหก แล้วเขาต่อไม่ได้ แล้วก็ทำให้เราได้เปรียบนะครับ แต่ว่าเราจะเหลือน้อยกว่านะ เดี๋ยวมาดูนะครับ อ่า ผมเดินให้กิน ตัวบนเดินให้กินนะครับ แล้วก็เดินตัวนี้ไป โอ้ย ตัวหนังสือก็เลยลงมาบังเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ท่านผู้ชมไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือมันลงมาบังพอดี ต้องขออภัยนะครับ ตัวหนังสือเยอะเหลือเกินแอปนี้ มาครับนี่นะครับ ต่อนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เสียดายเวลา ขอให้ผู้ชมได้ดูชัดๆนะครับ ทีนี้เราจะตรึงกำลังด้วยการ กดเบี้ยสามตัวนี้ให้ใช้งานได้น้อยที่สุด เหลือตัวเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ เราชนะแล้วนะครับ ตรงนี้จากสามต่อสี่ตัวนี้เราชนะแล้ว ครับผม แม่เล้าพิชิตปุ้มครับผม ขอบคุณครับ